สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นขอรวมคลิปตัดขาเห็ด เอาใจเพื่อนๆทุกคนที่ชอบชมการตัดขาเห็ดนะคะ ขอให้ทุกคนเพลิดเพลินในการชมคลิป ยังไงป้าอ้นก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของป้าอ้นด้วยค่ะ โอ้ มือชนกล้องนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง หุย ขาสวยค่ะ ว้าว กลัวหลุดเฟรมนะ เพราะว่าดอก อ้าย อุตส่าห์บอกว่าว้าวทุกค่ะทุกคนหนอนค่ะ อืม ดอกนี้มีหนอนไหมเอ่ย ดอกนี้ไม่มีค่ะ แต่มีรอยทากนะคะ ตัดขาดอกใหญ่ก่อนไหมคะ โอ้ย ขา สวยสุดยอด เดี๋ยวค่อย ปัดทีหลัง แล้วค่อยใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวจะมีคนงงว่าทำไมไม่ใส่ถุงเลย เพราะว่า <laughs> ทำคลิป บางคนเขาก็สงสัยอะเนาะ ทำไมอย่างนั้น ทำไมอย่างนี้ ไอ้ป้าอ้นก็ช่างตอบจัง ก็ทุกคอมเมนต์มีความหมายนะคะทุกคน เพราะว่าป้าอ้นมีช่องป้าอ้นคนสุรินทร์ได้ ผู้ติดตามหมื่นคนก็ ขอบคุณค่ะ ยี่พูดไม่ถูก ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมและทั้งคนที่คอมเมนต์นะคะ จะบอกว่าช่องป้าอ้น อยู่ได้ก็เพราะท่านผู้ชมผู้ติดตาม และคนที่ไลค์คนที่คอมเมนต์นะคะก็ขอบคุณทุกคนค่ะ เนี่ยจะพูดตั้งแต่ตอนแรกคือคิดคำพูดไม่ออก นี่ค่ะ ปาดตรงที่ตัวร้อยขากัดนะคะ ไม่มีหนอนเลยค่ะ ดอกใหญ่นี้ดีกว่านะคะ โอ้โหดอกใหญ่ก็หนอนเจาะ อืมทุกคน ยังพอได้ค่ะ เอาไป เอาไปตากแห้งนะคะ นี่ ได้อยู่ค่ะ หมวก หมวกแน่นค่ะ พูดไม่ถูก โอ้ หนอนทุกคนจ๋า อ่ะ เข้าใจแล้วค่ะทำไม เห็ดเขาตัดเอาแต่ส่วนบนเพราะว่าส่วนล่าง หนอนเจาะนะคะ ก็ได้แค่ประมาณตรงหมวกนะคะเดี๋ยวอ้นขอตัดขาเห็ดต่อก่อนนะคะ ก่อนไปต่อพวกเรามาลุ้นดอก นางงามขายาวนะคะ หุยไม่มีหนอนค่ะ ว้าวดูค่ะ ขาวจั๊วะ ลองดอกนี้อีกดอกก่อนไปต่อนะคะ นี่ค่ะอยากได้ขาขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีก็เลือกไม่ได้นะคะ ก่อนไปต่อขอตัดขาดอกสวยดอกนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า วันนี้ฝนจะตกอีกแล้วค่ะ ต้อง รีบเก็บก่อนที่ฝนจะตกหนัก แต่ก็ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าพยากรณ์อากาศปีนี้บอกว่าตกไม่ตก บอกว่าตก บอกว่าฝนจะตกไม่ตก บอกว่าฝนไม่ตกก็ตกเฉยนะคะ ก็แล้วแต่พื้นที่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูดอกแฝดด้วยดีกว่า นี่ค่ะ ดอกกลวงนะคะ เสียดายเนาะที่เขากลวง เนี่ยขายังสวยค่ะ ไม่มีหนอนเจาะ แต่เสียดายที่อีกดอกหนึ่ง เจอด้วงเจาะ <laughs> ด้วงหรือทากเจาะจนกลวงแล้วนะคะ ดูค่ะ นี่ ทากเจาะแต่ว่าไม่มีหนอนก็ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเล็มเอาต่อที่บ้านนะคะ ยังไม่อยากให้เขาออกจากกันแต่ไม่แน่นะคะ พออยู่ในตะกร้าอยู่ในถุงเดินไปเดินมาเขาก็อาจจะ หักก็ได้ค่ะ ดอกสวยๆขอตัดขานะคะ ตัดขาเห็ด <laughs> ความเคยตัว หูนี่ค่ะ ไม่มีหนอนเลยขาวจั๊วะ หลุดเฟรมค่ะหลุดเฟรม หูเสียดายเจอด้วงเอ้ยเจออะไรนะคะ งูดินหรือว่าไอ้ไอ้ตัวเหลืองๆยาวๆนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะอุ้ยพี่คิมบอกอ้นแน่เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีหนอนนะคะ ไส้เดือนดินหรือเปล่าคะใช่ใช่ใช่ไหม อืม ตัดดอกนี้อีกสักดอก เผื่อเพื่อนๆชอบที่ชอบดูขาตัดขาเห็ดนะคะ ก็การเดินหาเห็ดของป้าอ้นก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เดินแต่ละทีก็ไม่ต่ำกว่าสิบกิโลค่ะ กว่าจะได้เห็ดมา อิ่มหนึ่งหรือว่าได้คลิปวิดีโอคลิปหนึ่งมาฝากเพื่อนๆนะคะ กล้องเขาจับตรงไหน โอ้ อันนี้เสียดายค่ะ มีหนอน โห มีนิดเดียวก็ถึงว่าตอนที่ป้าอ้นจับดึงออกมาขาเขาแน่นๆ นี่ค่ะ อืม เสียดาย เจอทากเจาะตรงนี้นะคะ หนาว มือแข็ง ไม่ได้เอาถุงมือมาใส่ อันนี้ค่ะดอกแรก เขาน่วมแล้วนะคะ ส่วนล่างเขา โชคดีได้ส่วนบนนะคะ คิดว่าจะมีหนอน <laughs> เจาะจนพรุน โอ้ล้น นี่ค่ะ ดอกนี้ขาวจั๊วะ ดอกที่ไม่ได้โฟกัสใกล้ๆนี่ขาวจัง อืม มีรอยเจาะค่ะ เสียงลูกไม้หล่น ป้าอ้นก็คิดว่าเสียงคนเดิน โอ้ย ได้อยู่จ้า เดี๋ยวขอตัดขาพร้อมเลยนะ โอ้โห ขาวจั๊วะเลยค่ะ เอาดอกฝั่งนี้ก่อน <laughs> เจอไส้เดือนปิดไส้เดือนก่อน เสียงเป็ดร้อง ดอกแม่ของเขานะคะ ปอด ขาแน่น ดูค่ะ สวย ฤดูเห็ดไวได้เก็บทีละดอกสองดอก ตัดขาไปเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเห็ดวายหรือป้าอ้นตาไม่ดีก็ไม่ทราบนะคะ มีเพื่อนๆ เอฟ ซี ถามป้าอ้นมานะคะว่าทำไมป้าอ้นตัดเห็ดออกเยอะจัง เห็ดเขาเป็นหนอนกินไม่ได้เหรอคะ เพื่อนๆก็ดูเอาค่ะ หนอนเขาเจาะพรุนได้เบอร์นี้เลยนะคะ ใครกินก็กินเด้อ แต่ป้าอ้นไม่ขอกินจ้า แต่ยังไงเขาก็ยังมีหลงเหลือติดมาอยู่ดีนะคะ อันนี้คือสภาพที่ตากแห้งแล้วเขาก็เนี่ยค่ะ พรุนได้แบบนี้เลยค่ะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ